สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมวันนี้เราจะมาอัพกัปปะนะครับให้เป็นร่าง9ดาวกัน แตกต่างกับเพื่อนอยู่ตัวเดียวเลยทำให้เหมือนเพื่อนเขาหน่อยเด้ <laughs> กดเข้าไปครับ แล้วก็กดอัปเกรดนะครับ ผมได้ไปรวบรวมหินปลุกพลังมาเรียบร้อยแล้วฮะ ไปเลยนี่ฮะ อะไรอะ เจาะเหรอ ความสามารถเจาะใช่ไหม เป็นร่าง9ดาวนะครับ เจาะมืดครับผมโอ้ ทำให้การต้านรักษา ไม่มีผลเมื่อโจมตีโอเคครับ เอาเจาะนี่แหละ ใช้เจาะไปได้เจาะก็ใช้เจาะครับผม จืบจืบเลยแต่ตอนเนี้ยพอเราอัพขึ้น9ดาวแล้วเนี่ย มันลงเหลือเลเวล1ครับ เพราะฉะนั้นเราไปเพิ่มระดับนะครับ กินเลย ชึบชึบชึบ กบเขียวทั้งหมดครับโยนลงไปครับผม ว่ายังไงล่ะวัยรุ่น ไปต่อดีวัยรุ่น เลเวลมันตันที่160นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ชึบชึบ ชึบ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  โอ้ก็พอมีก็พอมี140แล้วครับผม141โอเค กินไปก่อน กบเขียวหมดครั้งแล้วครับ กบเขียว9ดาวมีไหม มี3ตัวครับโยนลงไปครับผม4 6 Ranger ธรรมดาสิ ไม่จุติเอา Ranger โยนลงไปครับ เบลเซบับนี่ ตอนวิ่งนะครับได้มาเยอะอยู่พอสมควร อันนี้คือ ตัวที่เหลือนะตัวที่มันเกินมานะครับตัวที่มันเกินมา เราใช้แค่21อันต้าก็พอ ซึ่งผมมีครบแล้วล่ะ21อันต้า ตัวเกินมานี่ก็โยนลงไปเลย อู้ได้เยอะเนี่ย เบลเซบับ โยนลงไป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  ปึ๊บ ชิโรฟุคุโยนลงไปครับ2โยนลงไป 53แล้ว ชึบชึบ ชึบ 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 ชุดดำหมูชุดดำเต็มเลยชุดดำเต็มเลย55แล้ว พอไหมเนี่ย โอ้ สุดตรึง เอาตัวจุติบ้างสิ ตัวจุติก็ เยอะอยู่นะ เอาแบบนี้กัน เลี้ยงแร่ธาตุครับ โยนเข้าไป โยนไปเถอะ ถ้าเกิดบวก3มันก็จะ อัพเร็วขึ้นนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก โยนไปวัยรุ่นให้มันเต็มไป เดี๋ยวค่อยจับเอาใหม่ ชึบชึบ56แล้วนี่ แฮมเล็ตเนาะแฮมเล็ตเยอะจัง57แล้วครับ หลุย57 65% ครับผม พอไหมเนี่ย58แล้วครับ ตัวจะหมดค้างเงา ชึบ ชึบ แฮมเล็ตโยนลงมาอีก ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะเวล160แล้วครับผม มังกร โซล แฟรงกี้ครับ โอ้โห 99% แจม ตัวสุดท้ายเอาพวก4ดาวนี่โยนลงมาจืบแม็ก <laughs> 160แล้วครับเพื่อนๆโอ้โห สุดตึงออกมา หน้าจอครับ หล่อเท่ไปทีหนึ่ง9ดาวแม็ก ทั้งทีมเอ้ยไม่ใช่9ดาวแม็ก9ดาวแม็กบนหน้าจอตอนนี้5ตัวนะครับ ไอ้พวกไม่แม็กก็ยังพอมีอยู่ ตัว meta เน้นตัว meta ลงไปก่อนนะ แบบนี้ครับผม สวยงาม น้องกัปปะ damage นะตอนนี้นะครับ 10M เลือด14ล้าน เกียร์ที่ใส่ให้นะครับ ไม้ตีลูกขนไก่อันนี้แบบเน้นคีนะ critical ช่องกลางลดแร่ครับ ช่องท้ายเน็กไทเมลิโอดัส อนาคต เดี๋ยวได้โยก พวกแบบว่า อัปเกรดธาตุนะ นี่อยากมีอีกเกียร์แบบนี้อยากมีอีก อัปเกรดธาตุมืดนะครับ ค่อยมาใส่ให้กับปะ ช่องท้ายอย่างเงี้ย แล้วมีเจาะด้วยยิ่งดีครับผม อนาคตเดี๋ยวดองรูบี้ก่อนดองรูบี้ก่อนตอนนี้ก็ได้มาครึ่งทางแล้วล่ะครึ่งทางแล้ว การันตีรออยู่อีกไม่ไกลครับผมเจาะมืดเจาะแสงนะครับ อัปเกรดมาแล้วไป PVP หน่อยละกันนะครับผม ทีมนี้ก็ลุยเลยไหม ใส่เกียร์คล้ายๆกันใส่เกียร์คล้ายๆกันนะฮะ ไปเด้ เดี๋ยวรู้เลยครับ พัดเลยครับพัดเลยแล้วกัน ลูกไฟอัดเลยครับ ยังไงยังไงวัยรุ่น ยังไงยังไงวัยรุ่น นี่ รอบแรกก็เปิดได้สวยนะครับ ชนะอยู่ เล่นสนุกขึ้นนะ โอ้ บังกับปะวะเนี่ยอยู่ตัวแรกเลยนะครับผม ไปต่อ นี่หลังรีแลงลงมาครับหลังรีลีกลงมา แล้วก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คนนี้เขาบินขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ย เกียร์น่ารักจังเลย สักหน่อยนะเจ้าภูพี่อาร์ตขอสอยหน่อยนะ ใช้ลดน้ำหนักไปเล่นเลยนะครับผม เฮ้ยบินมาเร็วมากเลยครับภู เจ้าภูบินมาเร็วมากเลยพัดไปก่อนครับ เสียวเจ้าภูเหลือเกิน พื้นดินเขาไม่แน่นหรอกแต่ไอตัวบินของเขาอะแสบมากเจ้าภูนะครับผม บินดุเวอร์ชัน2บินดุขั้นอัปเกรด เฮ้ย กับปะเหมือนเราเลยเลเวลเท่ากันด้วย160นะครับผม ลุย ไปครับ PVP ครับสนุกสนานนะครับผม พัดเลยครับ เราชอบพัดเร็วครับผม เปิดก่อนได้เปรียบ งานเข้าครับโดนพัดกลับครับโอ้โห โอ้โห บอทฉลาดจัดครับผม บอทฉลาดจัด ฉลาดจริงเลยครับบอท จะโต้กลับได้ไหมนะโอ้โหติดป้อมเราแบบนี้ครับ คุณกินเอเลนโอ้โห หนักหนาสากันครับผม ไม่น่ารอดว่ะ โอ้แน่นอน ยอมพี่ เก่งเกิน บอกพี่ก็เหนียวเกิน <laughs> โอ้โห แน่นอนจริงครับ ไปกันต่อหนุกหนาน แม่ยออาเนียโอ้โห เกียร์ตึงลีไป ทีมนี้ ตึงไหม ก็ตึงอยู่ มา สาหน่อย สาหน่อยดิ ชื่อ พัดเลยครับ จับน้ำแข็งลูกไฟอัดครับ ดูซิว่าบอทมันจะฉลาดเหมือนเมื่อกี้ไหมนะ นี่ไง บอทไม่ใช้ไอเทมเสร็จแล้ว <laughs> วัดใจกันนะครับวัดใจกัน ไปกันต่อ จินซี อู้แน่นอนครับ9ดาวแม็กเยอะเหลือเกินหลีหนี มีคนใช้ทีมแบบนี้ด้วยเหรอเพื่อนๆโอ้โห ฮิเมะ ขวดแชมเปญโอ้โห แน่นอนแจกแต้มให้เราหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้ามาแบบนี้เราก็จะไปแบบนี้ครับ เขาไม่ใส่กันบินใช่ไหม ลุยเดี๋ยวรู้เลยครับผม เอ็งมา5ตัวพี่ก็ไป5ตัวเอาดิ เอาละ เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย เอ็งมา5พี่ก็ไป5เอาดิ ขำๆนะตานี้ขำๆ ตัวบินพี่อาร์ตไปแล้ว ยังไงยังไงยังไงวัยรุ่น ยังไงวัยรุ่นยังไง จิกป้อมไปจิกป้อมไป แน่นอนไหมล่ะ <laughs> ทีมเขาน่ารักทีมเราก็น่ารักเหมือนกัน สวยงาม แพ้ไปทีมหนึ่งนะครับแพ้ไปทีมหนึ่งดูทีมที่เราแพ้หน่อยดีกว่า เกียร์เขาใส่ยังไงเนี่ย เจาะ บาล็อกบาล็อกเจาะแสงนะครับผม บอสมืดเจาะมืด เยี่ยม ออกมาครับผม และนี่ก็คือทีม9ดาวครับผม ที่ผมเพิ่งปั้นขึ้นมานะ ตัวกระปะล่าสุด ประมาณนี้ ยกระดับทีมได้ ขึ้นมานิดหน่อยเก่งขึ้นมานิดหน่อย <laughs> โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย